ฝันดีพร้อม
สวัสดีค่ะเดือนสกาว
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
นะครับเนาะมา
อ่ะสวัสดีรอบที่สามพี่น้อง
ท่านผู้ชมหลากหลายช่องนะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันหลายส่องเนี่ย
หลากหลายช่อง
ค่ะ เป็นจังใดคือได้ยินข่าวว่าไปหาหมอดูไกลหน่อยมาบอกค่ะเดือนสกาว
แต่ว่า
ค่ะ
FC มันก็ถามมาหลายได้ว่าเลขกัน
อ่า
เลขกระดาษนั่นเพิ่น
โอ้ยัง
ได้ตัวไหน
อ่า
โอ้
ยังยังมันเปิดมันบ่
ท่านเปิด
บอบอพันได้เปิด
บัดนี้สิเปิดมื้อนี้มันบ่บัด
คน
กันตั้งกล้องอีหยังกันนี่
ค่ะ เอาได้ยินว่าเดือนสกาวเพิ่นไปหา
ครับทุกคน
ผู้อันหมอดูไกลหน่อยมากเลยมาถามเพิ่นเบิ่งนี่แหละค่ะ
โอ้แมนอยู่ FC ถามมาหลาย
ค่ะ
FC ถามมาหลาย
ครับผม
ที่แรกกันว่าสิเพิ่นที่แรกที่เปิดอยู่หั่น
อืม
เพิ่นเลยว่าบ่ต้องเปิด ไปเปิดอยู่เฮียน
ครับผม
ค่ะ
ข้อยก็อยากเปิดให้ FC ข่อยเบิ่งกัน
เดี๋ยวมันติดกันเพิ่นว่า
บ่
เปิดอยู่นะ
มันสิกัน
แมน
บัดนี้ข่อยก็เลยเอามาข่อยว่าข่อยอยากเปิดเพราะว่ามือหามันกำลังถ่ายคลิปพร้อมเนาะ
ครับครับผม
ไกลเพิ่นจิกจิกให้เดือนสกาวได้48เนาะลอตเตอรี่
จิกลอตเตอรี่
ได้48 บัดนี้เพิ่นก็เลยพอที่เพิ่นก็อ่านดวง
ค่ะ
อ่านดวงแล้วมันก็มีกระดาษหน่อยมานำ
ครับผม
FC ก็ถามอะไรก็เลยว่าเอ้าจังได๋ก็ปล่อยให้ FC เพิ่นซะเถอะ
ง่ายง่ายมองแล้วปะแก้ว
นี่มันกระดาษแผ่นนี่
อ่า
โอ้กระดาษ
นี่เลย
เรียกว่าสิเปิดโซ่
เดือนสกาวเปิดไป
แง่ง
แมนบ่เนาะ
แม่นบ่
อ่า
คือเห็นตอบคอมเมนต์ของดอลลาร์อยู่
บ่
นะครับ
เอามื้อนี้จะได้เปิด
แซวเล่นครับผมแซวเล่น
เปิดแล้ว
ค่ะ
แกหน่อยจิก
อ่าเลขไก่หน่อย
บ่ FC ถามอะไรอยู่
จิกให้โชค
อ่า
นี่ครับ
อ่านี่ครับผม
โอ้
โอ้
ได้เนาะ
เอาเห็นบ่
เอาเห็นบ่เนาะครับ
เอาดึงภาพเข้ามาให้เบิ่งกันพี่น้อง
หนึ่งสอง
ครับเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งกับสองศูนย์
ว้าย
สองศูนย์
ค่ะไปปูเผาพิษเจ็ดหนึ่ง
อ่านี่ครับ
กับสองศูนย์ค่ะ
เจ็ดหนึ่งกับสองศูนย์นะครับพี่น้องเอา
หันมา FC ทันทีเบิ่งนำแน่
ค่ะ เอา
ครับผม
FC ที่รอติดตามนะครับ
กับสอง
สู้ไปเบิ่งตัวใหญ่ค่ะ
ครับผม
แม่น
นะครับผม
เอาเดี๋ยวสกาวขอจังมาพี่นะครับจะ
เจ็ดหนึ่งกับสองศูนย์
เอาละว่ามันแผ่นใหญ่ๆบ่แม่นบ่แผ่นสมุน
โอ้ยแผ่นน้อยๆมันเป็นแผ่นน้อยนั่น
ครับผม
ใส่กันกับอันนั้น
แม่น
ค่ะ
มันอยู่ในอันกันอัน
ในในอันนั้นน่ะเขาทำได้เขาให้
อยู่ข้างในนี่
เขานั่น
โอ้ครับผม
แล้วเพิ่นว่าจังใดค่ะเดือนสกาว
เพิ่นว่าไปเปิดอยู่เฮียน
อ่า
เออเพิ่นว่ามันสิดังมันสิอันเพิ่นว่าอย่ามาเปิดอยู่นี่เด้เพิ่นวาจั่งซี่
ครับผม
ก็เลยมากับดอลลาร์มากับดอลลาร์ก็เว้าเลี้ยงเอียงกันก็บ่รู้
แต่แต่ว่าเพิ่นจิกให้หุ่นไก่เพิ่นจิกให้สี่แปด
แม่น
จิกลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่สี่แปด
ครับ
ไก่จิก48เนาะ
เอา
ครับผมเขียนเลยครับผม
เขียนให้
คือว่าจังได
เขียนว่างใส่นี่ดีๆนะนี่โอ้ย
ให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งนำกันครับผมก็อย่าลืมแคป
เงียบไป
เอาได
ไม่คือจะว่าฝันรถ
เอาจักแล้ว เห็นว่าเมื่อกี้เห็นว่าโอ้ฝันดีพร้อมนี่คือวาจั่งซั่น
เออแม่นแม่นได้ยินอยู่
ค่ะ
เออฝันดีอยู่
ครับผม
ฝันอัน อัน48เนาะ
อืมเอาอันนี้สี่แปด
ครับอัน
ไก่จิกสี่แปด
ไก่จิกที่แปด
อ่าตัวยังไง
กระดาษน้อย
ไก่
เจ็ดหนึ่งกับสองศูนย์
กระดาษน้อยให้เจ็ดหนึ่งกับสองศูนย์พี่น้อง
นี่ครับผม
ของงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหก
ไก่จิก
ครับพี่น้อง
อันนี้
กระดาษ
กระดาษบ่
ครับ เขียนกระดาษหน่อยก็ได้
กระดาษน้อย
ครับ FC ถามเขามาหลาย
ครับไก่นำโชค จับให้ค่ายของเดือนสกาวครับผมเจ็ดหนึ่งกับสองศูนย์ แต่ไก่น้อยจิกลอตเตอรี่นั่นเป็นสี่แปดพี่น้อง
ครับผม
เลขไก่น้อยเดือนสกาวเนาะ
อืมเอาเลขไกลหน่อย
น้อยเดือนสกาว
เพิ่น
อ่า
ให้มาเลขเจ็ดหนึ่งกับสองศูนย์นี่แหละก็เลยซื้อแล้ว
อืม ไอ้กระดาษน้อยที่เพิ่นให้มาเปิดอยู่บ้านแมันบ่
แต่ว่า
บ่ได้เปิดอยู่พุ่น
สองศูนย์ไหนซื้อแล้ว
มาเปิดอยู่เฮียนติ
แมน
อืม
ที่เรียกว่าสิบ่ได้เปิดบัดนี้มันอาจเป็นได้อาจเป็นคลิปบัดนี้บ่ได้ตัดคลิปเลย
อืม
บ่ได้ตัดคลิปก็เลยเพิ่นเล่น
FC เห็น
บัดนี้ FC ไปเห็น
โอ้ยมันตัว
FC เลยถาม
เนาะ
อืม
นะครับคอมเมนต์เข้ามาทางช่องดอนลา Channel นะครับสายฟ้าเดือนสกาวนะครับ
ค่ะ
ถามเกี่ยวกับตัวเลขนะครับผม
นี่เอาตัวใหญ่
กับสองศูนย์นะครับเนาะ
เอานี่ครับพี่น้องที่แคปหน้าจอไว้
มาให้
เดือนสกาวหันมาให้นะครับผม
อันนี้ของแท้
ครับ
แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อแคปหน้าจอไว้สี่แปด
เอาออกว่างไว้ที่เก่า
เจ็ดหนึ่งและสองศูนย์ครับผม
คนสวยใหญ่อยู่ทั้งคนครับนี่อ่ะตัวตัวคน
อ๋อ FC ที่รอติดตามเบิ้งนะครับผม
ติดตามเบอร์ครับแคปหน้าจอไว้ครับ
ได้แล้ว
FC แคปหน้าจอไว้เด้อ
บัดนี้
อ่า
เอียงเอียงมาพี่จักหน่อยนึงบัดนี้ FC เป็นตาบ่ดี
FC จะข้อเอียงวะ
ที่ข้อเอียงข้อเกิน
ใช้ปากกดให้น้ำเนี่ย
เออ
อืม
เอาครับพี่น้องที่ครับผมมี
แม่นอยู่เอาออก
เลขไก่น้อย
ไม่ดีบัดนี้
จิกลอตเตอรี่ให้48
สี่แปดครับ
แต่ว่ามันนี่
อ่ากระดาษน้อย
จิกกระดาษน้อยๆก็ฟรีน้อยๆก็คือ71กับ20
อืม ครับ
นี่
ที่แรกเดือนสกาวว่าสิบ่เปิดดอกมื้อนี้ได้โอกาสเปิดให้ FC ได้เบิ่งกัน
มาหลายคนเลขที่ออกแล้ว
นะครับผม
ค่ะ
ทีมงาน
ใกล้มือแล้วเนาะ
เลขเลข
ทีมงานรวยหลายมาหลาย
แมน
ทีมงานโดยหลายมาหลายอดใจไม่ไหว
อืม อดใจไม่ไหว
ครับผม
เอาครับแคปหน้าจอไว้ครับผม
ครับผม
เพื่อถือว่าเป็นการพลาดเนาะถามมาหลาย
ได้ปะทางนี้
ได้อยู่ครับ
มีช่องไหนแดนนี่เพชรท่ารวยบ่
เพชรรวย
ครับอ่าเพชร
เพชรท่ารวย
รายงานตัว
สายฟ้า
FC ก็จะถิ่มจะปา
เก้าเก้าแปดห้า
เก้าเป็นพระรวย
ค่ะ
เออถ้าเป็นลืม
กับแม่หมู
ค่ะแม่หมูพระโชคค่ะ
ครับบ่าวเถา Channel ครับผม
ดอลลาร์ Channel ครับผม
ครับ
อ๋ออย่าลืมติดตามพวกเขานำ
ครับผม
เนาะไปใส่มาใส่เอิ้นกินเขาแน่
ครับผม
เลื่อนทางหาตะเลขไร
ทีมงานไงเด้อครับ FC แฟนคลับทั้งช่องครับทีมงานไงครับ
ครับ
เอาเดือนสกาวว่าฝันฝันว่าจังไดค่ะ
เออบาทนี่ว่าจังไดครับ
เอ อ
โอ้โหฝันซื้อเลขเลยดิาไป
เลขเดือนสกาวงวดนี้ไหมเลขตัวใด
จังจังมาติดตามเดือนสกาวอีกคลิปหน้าเพราะว่าเดือนสกาวมีเลขมาให้เด็ดเด็ดๆ
ครับ
แต่ว่าเลขของเดือนสกาวอีกแหละเอาไปสองคู่
อืม
แต่ว่าเลขวิ่งของเดือนสกาวมันมีอยู่ในหันอยู่แล้ว
เอา
ครับผม
แต่ว่าสิให้มาสองคู่ฝันดีมากเลยสองคู่นี่
เอา
สำหรับวันนี้เอาเลขไก่น้อยไปก่อนเนาะ
แม่นเอาเลขไอ้นั่นไปก่อนมันสิเพิ่นสิสับสนมันสิไหลายเพราะว่าไกลเลขออกแล้ว
ค่ะ
บอกให้ทุกโตตนตัวเลขเลย
อืม
เอานะครับ ตามที่เดือนสกาวว่าพี่น้องนะครับย่านสับสนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผมเดี๋ยวจำไปเบิ่งตัวเลขที่ทางของเดือนสกาวอีกรอบหนึงนะครับ
ผม
รอบนี้นะครับเฮามาดูเฮามาเบิ่งเอา
อืม
ทั้งสีไทยทั้งสีลาวทั้ง
อ่า
ครับผมเอามาดู
เอาให้ดอลลาร์ไปคู่
นะครับ
บอกแล้วค่ะ
FC วางซี่
อ่า
ครับ
เราพูดไทยผสมลาวได้ แต่ว่าใครจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่า
อ่า
พี่ต้องพูดช้าๆแล้วก็ฟังค่อยๆพูด
อ่า
พอฟังรู้เรื่องประมาณนี้นะ
ครับผมโอ้
บางที่อีสานคนกับฟังเขาได้อยู่แต่ว่า
อืม
คนที่เขาเจ้าเขาคนไตสิ
อืม
ต้องพูดช้าๆหน่อย แล้วก็พูด
เอาคนเอาคนไต่กระแรงใต้ตัว
อืม
แต่ว่าพูดพูดเขาเบาๆ
ครับผมแม่นแม่นต้องพูดช้าๆเนาะ
แมน
เมื่อนั้นว่าจังไดก่อนฮะ
ฟังเด้ มาไหน
อ่า
บ่บ่ผสมเลยไหม
ก็
โอ้
ว่ามันออกเหล้าแบบเหล้าแบบ
ครับเว้าไทยตกเล่าเว้าเล่าไปตกไทยนะครับ
แต่เว้าซ่าซ่า
เอาสรุปตัวเลขเลยนะครับ ผมกระดาษน้อยๆนี่เด้อพี่น้องนี่ครับผมกระดาษน้อยๆนี่ล่ะที่ใดมามือนั่นนะครับเจ็ดหนึ่งกับสองศูนย์นะครับ แล้วก็ไก่จิกให้เดือนสกาวลอตเตอรี่นะครับ ผม
ซุ่มเข้าไปครับ
สี่แปดนะครับ
ซุ่มครับผม
บังก้อนหมูบังหมูกัน
เอา
เอานะครับผมแคปหน้าจอไว้กระดาษนิดหน่อยครับ
อันนี้
เอาซูมขึ้นกันครับผม
เบิ่ง
เบื้องเบื้องหลัง
ซูมครับกระดาษน้อย
ข้างหลังการทำงาน อันทีมงานของพี่
อ่านี่ครับผม
แมนมัด
แมนมัดครับผมทีมงาน
ค่ะเอา
ครับทีมงานไงครับ
อันนี้ก็ซูมเพื่อกันเนาะค่ะ
ครับ
ทีมงาน
ซูมกระดาษน้อยๆเนาะค่ะ
อันนี้ครึ่งเดียวครึ่งเดียว
เครื่องเดียว
มาเครื่องเดียว
โมโหนะครับ
ค่ะอันนี้เป็นตัวใหญ่เนาะค่ะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสหล่อขึ้นมาแต่มีตัวเลข
ตัวใหญ่ ญาติ เอฟซีเพิ่นบ่เห็นเขียนให้ตัวใหญ่ๆคือ 48 71 20เนาะค่ะ
ทีมงานยืนกันเรียน
ครับผม
แนวมา
ครับกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผมอ่าเดี๋ยวนะครับสรุปให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม 48 ไก่จิกลอตเตอรี่นะครับ 7120 นะครับ กระดาษแผ่นน้อยนะครับ พี่น้องเบิ่งเป็นแนวทางนะครับเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจมักบ่มักจังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
เบิ่งแล้วก็หัว
ค่ะ
อาจจะมีเสียงดังแน่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผมเป็นทีมงานรวยหลายทีมงานมวลๆนะครับ
ขอบคุณ FC ทุกท่านทุกคนเนาะที่เดชมาเบิ่งคลิปนี้เนาะ
ครับผม
ว่ากันเนาะต่ำนะมันคุณมันหลาย
ครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันคู่ผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ผมมือนี้วันที่ 14 กุมภานะครับ ผู้ใดท่านใดพบกับ
ความรัก
นะครับ ผมกาให้พ่อกับความรักนะครับ ผู้ใดที่มีความรักแล้วนะครับหักกันแพ่งกันพี่น้องนะครับ ผมครับ แล้วพบแล้วพอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปพร้อมกับดอลลาร์เลยเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ